สำบายดีอยู่ดีมีแฮงครับพี่น้องครับ สวัสดีมื้อวันพระครับ มื้อนี้แรม 8 ค่ำ มื้อนี้วันพระเด้อพี่น้องเด้อ วันพุธวันพระ สิย่างไปหาป๋ายิ้มครับ ไปอัปเดตอาการป๋ายิ้มให้พี่ให้น้องเบิ่งว่าล่าสุดเป็นจั่งใด เมื่อวานเห็นหยิบหน้าผากขาวเพอเวอร์เพอเวอร์มา แล้วอยู่นี่บ่ นอนอยู่ไสเนาะบัดนี้เนาะ อยู่ไหนกันละเนาะแฟนนาค มื้ออื่นตอนแลงเฮาก็ ทีมงานเฮาก็เดินทางแล้วพี่น้อง พ่อยิ้มนอนไส ฮะ ครับ ย่างมาหาป๋ายิ้มก่อน บ่ได้แท้แล้วอยู่พี้ตัวพี่น้อง ลืม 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 แล้วอยู่กระท่อม เอ้ย กระท่อมปลายนา ปีกายผู้หาพักอยู่นี่เด้พี่น้อง แต่ว่าฝนตกแล้วรั่วคัก โอ้ สร้างนี่ปลาบ่อน พ่อใหญ่ยิ้ม พ่อใหญ่โตย เป็นยังไงบ้างอาการ หน้าผาก หน้าผากไข่ไหม นี่พี่น้อง <laughs> เจ้าสิไปไส เจ้าคือพายกระเป๋าจอแต่พอ ฮะ มันเจ็บ มันปวดบ่มันเถอะ ฮะ ปวดบ่ ปวด มันมึบๆ ดิ พูด
แข็งอยู่
ฮะ นอนแข็ง
มันแข็ง
มันแข็ง นี่ย่างมาไสแล้วนี่ สิไปไส
ไปหาหมอจักหน่อย
เอาที่เขาไปล้างแผลหรือเขานัดหรือยังไง
ไปล้างแผล เอาเมื่อคืนนี่ เอาว่านไปโรงพยาบาลนั่นพุ่นนะ
โรงพยาบาลใด บุรีรัมย์ เป็นไงอาการที่แรกๆ นี่
ขี่มอเตอร์ไซค์ไป
เดี๋ยวค่อย เอาไปโรงพยาบาลจังหวัดอะ สารคาม หรือโกสุม
บุรีรัมย์ ว่านี่นะ
ขี่มอไซค์ไปเองเด้อนี่ เอาที่อันผู้ช่วยพาไปนั่นน่ะ เอา คือว่าเอารถ 1669 พาไป
บ่มาง่ายนะ
ขี่มอไซค์ไปเลย ก็บ่ถือว่าไกลปานใดดอกว่าจากหั่น
ขี่ไปน้าไม้ที่แล้ว น้าไม้บอกบ่รับไล่ผม
เอา เราคือจั่งใดคือได้มาไว ตอนบักอ้วนโทรไปคือว่าเจ้าบ่ทันได้เย็บแผลอยู่
ผมนำจนฮอดโรงพยาบาล โทร 83 เทื่อ
เอา เราคือได้มาไวคักแต่ คือยังเข้าไปคราวเดียวหนึ่ง
ได้เบอร์ติดต่อเราได้เด้
เนี่ย สุไปเล่าเย็บแล้วพอดีติ
แม่น
เห็นได้ก่อนเราเว้าเหตุการณ์สู่ฟังเนี่ยมันหลุดลงมาจังได
บ่ผูก
เขาบ่ได้ผูกเชือก
ทั้งนี้ทั้งลมดึงเชือกบ่ผูก
เจ้าค่าเฮ็ดหยังอยู่บ่ติ
บ่ข้อยก็สิขึ้นเอาเหล็ก
ก็ว่าสิเอาล่ะว่าติแต่ว่ามัน
บ่เอาเหล็กอันนั้นนะเหล็กอันโตเขาเจ้ายืดนานน่ะ
เออ
หน้าที่คอยนาน
วันนี้จังหวะขึ้นไปพอดีเดี๋ยว
เออก็คือมันหาลาลงมาเลย
เจ้าได้ตกได้หยังบ่เนี่ยคือยืนอยู่กับหม่องเลย ได้ตกนางล้านลงมาบ่
ลงมาลมนอนเลย
ลมนอนนอนลงเลยเหล็กมันทวงลงอ่ะ
ฟ้านี่จะดังปักเลยเนาะ
มันก็สะเทือนเด้อบัดนี้หัว เพราะว่าแต่ว่าคันมันเหล็กเจ้าโอ้ยเจ้าเอละเนี่ยแท้คันมันเหล็กอ่ะนี่มันเป็นโล่เนาะโล่น้ำหนักมันก็บ่ส่ำเหล็กเนาะ
โอ้มันก็หนักอะหามสามหมดเลย
หนักอยู่แต่ว่ามันบ่หนักส่ำเหล็กคันมันเหล็กเจ้า <laughs> ปานนี้ก็ปานนี้มันโอ้ย
ฮอดบ้านแล้ว
เออขาหมูรัดรถติ <laughs>
เอาให้หยังก็บ่ระวังบ่เป็นหยังเนาะ
เนาะหมู่ทั้งทึ่งก็ได้บ่บอกบ่ให้สัญญาณกัน
หมอเขาบ่มัดเลย
มันบ่มัดเลย
ถอดเหล็กตัวยืดออกก็ปล่อยเลย
มันเผลอแล้วที่จริงมันก็ต้องมัดไว้ซะก่อนจังถอดมันล่ะตาม
เหล็กตัว
ข้อยก็บ่ได้เป็นผู้เฮ็ดหรอกว่าแต่ว่าข้อยว่ามันต้องเป็นจังซั่นนะเวลาเอาของลง
เสื้อก็บ่ทันดึกขึ้นซ้ำ
เอ้ามันเฮ็ดจังซั่นเสียกบ่ทันเอาขึ้นโอ้ยสุดเทียสุดเทียสิไปไสเดี๋ยวนี้ไปไสเดี๋ยวนี้โอ้ยไปไสย่างหยังคนมาข่อยมาไอ้ติดตามอาการให้พี่น้องเบิ่งเพิ่นถามอาการมานะเพิ่นว่าป๋ายิ้มเป็นไดเพิ่นก็สิเป็นห่วงตัวหาเพิ่นให้ค่ารักษาเด้
เย็บบ่
เจ้า
แปดเข็มบ่
อันได้ค่าใช้จ่ายได้อันเสียค่าหยังบ่นี่ฮะได้ใส่บัตรได้ซื้อบ่พี่น้องป๋ายิ้มเจ้าอายุเท่าไหร่แล้วปีนี้เฮ้ยอย่าว่าเบญจเพสเด้อ
60แล้ว
60หยัง
วันที่60แล้ว09
60พอดีติ
09ก็60แล้วเนี่ยน่าอ่อนแล้ว
09 60บ่ล่ะพอนี่ล่ะหม่องอยู่หม่องอาศัยหม่องเราดุดอยู่นี่แถวนี้ล่ะพี่น้อง <coughs> พี่กายผู้ขายอยู่นี่อยู่ตึกอยู่ตึกพะนะอยู่หม่องนี้แหละอาสมนี่แหละครับพี่นี่พอยี่เยี่ยมแล้วมานอนอยู่นี่
อ๋อไว้ว่าหน่อย
นี่หยังปลา
นั่นน่ะ
เอาบ่ได้เอาปลาไงทีนั่นน่ะ
เออ
เอาเบ็ดตีมันบ่กินเบ็ดติวะ
อ๋อ
พี่น้องเด้อ พ่อใหญ่ยิ้มแล้วว่า พี่น้องผู้ใดสิให้ค่าหวานค่ายาซอยสนับสนุน พ่อใหญ่ยิ้ม อยู่มาโดนปานใดแล้วเกาะ อยู่สาวน้อยจักปีแล้วเกาะ
หลายปีแล้ว
ฮะ
หลายปีแล้ว
หลายหยังนี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ จำบ่ได้ทันที
หมอที่แรกก็มาอยู่
บ่เอาที่แรก เอารวมเลยก็ได้
หมอที่แรกมาอยู่
นี่ตกใส่คอข่อยเด้อ โอ้ มีแต่แนวสิเป็น
หมอที่แรกก็มาอยู่ 4-5 ปีแล้ว
โอ้ มาอยู่วันแล้วหยุด โอ้ มาโควิด เออ ก็นับได้กันละ จากโควิดมานี่ก็สิว่าสองกว่าแล้วติ ประมาณ 7 ปี พี่น้อง เรามาอยู่นี่ นี่ยิ้ม มาจากมุกดาหารพุ้นพี่น้อง ขี่มอไซค์มา
ขี่มอไซค์มา
ป๊าด ดอกนี่นะ ขี่มอไซค์มา 200 กว่าโล แล้วพี่น้องเด้อ ผู้ใดสิซอยค่าหวานค่ายา พ่อใหญ่ยิ้มเฮา คอนวอยกิตติมศักดิ์ครับ แผนกอยู่ฝ่ายประดับ แผนกประดับ ปีนป่ายขึ้นคือกันล่ะว่าติ อายุหลายๆ ก็ขึ้นได้ขึ้นโครงเหล็กคือกัน <coughs> นี่แหล้วพี่น้อง <coughs> สาเหตุหนึ่งที่ผู้ข้าบ่เฮ็ดก็ได้ มันนั่น บ่ค่อยคล่องโต เวลาขึ้นที่สูง ย้านคือกัน ปลาตัวนี้ ข้อยว่าคันลักษณะนี้กินเบ็ดเด้ปลานี่ ปลาแบบนี้ เอาพี่น้องขอบคุณหลายๆ เด้อ มาติดตามสถานการณ์อาการป๋ายิ้มให้เราเด้อ ผู้เพิ่นถามมาว่าเป็นจั่งใด ถามข่าวถามข่าวให้แล้ว ตอนนี้บ่ปวดแม่นบ่
ยังปวดอยู่
ยังรู้สึกมึนๆ นั่นอยู่นะ มันก็อยู่จุดสำคัญเด้นี่ สำคัญเติบอยู่เด้
แบบมันเข่งอะ
เราเจ้าไปหยังหมอนัด หรือว่าไปล้างแผล หรือว่าไปตรวจตามอาการแบบไหน ไปโรงพยาบาลหรือไปไสเนี่ย
ไปล้างคู่มื้อ
ไปโรงพยาบาลหรือไปไส
อนามัย
อนามัยนี่ก็ได้เนาะ อนามัยบ้านแพงเฮานี่แหละ
เขาเจ้าให้ไปล้างคู่มื้อเนี่ย
ก็ต้องไปซุมื้อไปนี่แหละ
เขาเจ้าย้านแผลอักเสบแผล
เอาพี่น้องครับ เราสิไปล้างแผลครับพี่น้อง มาติดตามให้เราเด้อ แล้วว่าเรายังมึนๆ อยู่ ปวดๆ อยู่ แต่ว่าหยิบแปดเข็มครับพี่น้อง มันแตก หยิบแปดเข็ม วันนี้ก็สิไปล้างแผลนำมันอนามัยบ้านแพงนี่แหละครับ รพ.สต. บ้านเฮานี่แหละ ก็สิดีขึ้นตามลำดับล่ะพี่น้อง มันก็ไปตามนำอายุนำเด้ เวลามีคนเฮามีบาดมีแผล มีอาการเจ็บป่วย อันอายุสภาพร่างกายบ่ดี มันก็ทรุดโทรมไวเนาะ คันสภาพร่างกายจิตใจดีก็คราวเดียวกับนั่นเนาะ พ่อใหญ่ยิ้มลาวบ่ทุกข์บ่โศกหรอก ลาวยิ้มอยู่หมดปีหมดชาติสมชื่อลาวล่ะ ขอบคุณพี่น้องหลายๆ ครับผม มาติดตามอาการให้พี่น้องได้เบิ่งได้ฟัง ผู้สอบผู้ถามมาว่าเป็นจั่งใด พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ ขอบคุณหลายๆ สวัสดี บ๊ายบาย ปูนปูน